สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะหยกก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กับสายหรูสาย วี ไอ พี นะคะสำหรับรถ สิบเอ็ด ที่นั่งที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะคะในตอนนี้ค่ะและเราอยู่กับแบรนด์ Toyota อีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กับคันนี้เลยนะคะกับ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด Premium ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะจดใช้งานปี สองพันยี่สิบ นะคะตัวไมล์ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะและที่สำคัญมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะเพียง สองล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าตัวรถมาพร้อมกับตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวภายในรถสีดำนะคะอาต้องออกตัวไว้เลยนะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยเนาะสดๆร้อนๆนะคะหยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าในช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะเรามาเริ่มกันจากกระจังหน้านะคะกระจังหน้าค่ะอ่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY เป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะลูกค้ามาพร้อมกับกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศาตรงกลางนะคะแล้วก็มีโลโก้ให้นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าอ่าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light ค่ะมาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam แล้วเรียบร้อยนะคะไฟตัดหมอก แอล อี ดี คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะคะแล้วมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะสองจุดนะคะด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ อ่านี่นะคะแล้วก็ ลูกค้าเก่าเสริมมาให้นะคะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะมาให้นะคะลูกค้าดูหล่อดุดันมากๆนะคะสำหรับคันนี้ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะช่วงนี้คือมาไวไปไวมากๆเลยจริงๆนะคะมาต่อกันที่ตัวยางนะคะเป็นยางดันลอปปี สองพันสิบเก้า นะคะออกศูนย์ออกโรงงานเนาะ มาพร้อมกับตัวปีรถแล้วก็ตัวแม็กนะคะที่เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY ขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะมีตรงขอบกระจกให้นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะถ้าสังเกตนะลูกค้าตรงด้านล่างจะมีกล้องให้หนึ่งตัวนะคะรวมไปถึงเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะตรงนี้นะคะไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะคะอ่า มาให้นะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ เป็นตัว smart keyless นะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารค่ะ เป็นภายในสีดำนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะทั้งคันเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันจากที่กระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกออโต้สองบานนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ central lock แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นตัว power door นะคะ ตัวประตูนะคะสไลด์นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติซ้ายขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ในส่วนของแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีมาให้นะคะ แล้วก็ รวมไปถึงเป็นตัว Cruise Control นะคะ ก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของคันนี้สำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่ากันสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ รวมไปถึงตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดมีมาให้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นตัวปุ่มอ่า engine start หรือว่าตัวปุ่ม push start นั่นเองนะคะ รวมไปถึงตัวอ่ากล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงไฟในห้องโดยสารเราก็สามารถปรับกันได้นะคะ ลูกค้าอ่านี่นะคะ กล้องด้านหน้านะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ในส่วนของคอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยเนาะ อ่ามาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะสำหรับคู่หน้าเนาะจะเป็นเบาะ นวดไฟฟ้านะคะ ลูกค้าตรงนี้สามารถนวดไฟฟ้าได้นะคะ รวมไปถึงตรงหัวมิกกี้เมาส์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้าอ่า ปรับเอนเนาะ ต่างๆ ไม่รู้มันจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ก็สามารถปรับเอนกันได้นะคะ แล้วก็มีที่พักเท้าให้นะคะ รวมไปถึงตรงนี้สามารถประพักเท้าได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอ่าสามารถเป็นเบาะนวดไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ต่างๆนะคะ ลูกค้ามีมาให้ไม่ต้องห่วงว่าแอร์จะไม่เย็นกันนะคะอ่าสติกเกอร์นะคะอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวรถค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมีคันนี้แค่คันเดียวคือตอบโจทย์แน่นอนนะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการที่จะจุผู้โดยสารเยอะนะคะ ต้องการที่จะใช้วางสัมภาระต่างๆ ก็เบาะแถวที่สามนะคะแถวแถวสุดท้ายเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุดด้วยกันนะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้แต่งมาให้นะคะประตูนะคะสำหรับคันนี้จะยังคงเป็น manual อยู่ตาม standard ของโรงงานนะคะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ ซื้อไปจะเอาไปแต่งเพิ่มเป็นตัวประตูไฟฟ้าด้านหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าตัวยางปีเดียวกันนะคะ ดอกแน่น ๆนะคะ ประตูอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะสไลด์นะคะ อัตโนมัติซ้ายขวาเลยนะคะ คือสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะคะนี่นะคะ รถครอบครัวขนาดใหญ่ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะหัวมิกกี้เมาส์ในส่วนของคู่หน้าด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ วี ไอ พี เช่นกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยเนาะนี่นะคะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัว รถ TOYOTA MAJESTY คันนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็อย่ารอช้านะคะ ช่วงนี้มาไวไปไวมากๆจริงๆ ในส่วนของ TOYOTA MAJESTY นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆ ก็ยังมีพร้อมส่งนะคะ ทั้งตัวพรีเมียมแบบนี้หรือว่าจะเป็นตัวแกรนนะคะ ลูกค้าราคาเริ่มต้นเพียงสองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้คือโปรโมชั่นสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถไปเที่ยวสำหรับสิ้นปีที่จะมาถึงนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะสามารถ add กันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ